สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะพามาขุดหน่อของออดิบนะครับ ไปปลูกใส่กระถางนี่ครับมาดูออดิบนะครับ อันนี้คือออดิบนะครับ หรือว่าทูนภาษาอีสานเราเรียกนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็กำลังเป็นที่นิยมก็คือในเรื่องของบอนสีไม้ใบด่างนะครับ ลองมาชมนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ ด่างไหมครับ ใบจะออกด่างเหลืองนะครับ นี่เป็นออดิบด่างเหลืองนะครับ ออดิบนี่ก็คือ นะครับ นี่ดูใบนี้นะครับ เนี่ยใบนี้ก็เหลืองเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ ออดิบนี่ก็คือเป็น บอนชนิดหนึ่งนะครับ ที่กินเป็นอาหารได้นะครับ ก็เราก็จะใช้ก้านแบบนี้นะครับ กินเป็นอาหารนะครับ เอาไปกินกับส้มตำหรือว่าเอาไปแกงส้มก็ได้นะครับ นี่แหละครับ ตอนนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมนะครับ อันนี้พ่อพงก็จะทำการขยายเห็นไหมครับ นี่ มีหน่อแตกออกมาเยอะแยะเลยนี่ครับหน่อนะครับหน่อออดิบพ่อพงจะเอาไปขุดใส่กระถางไว้นะครับ เผื่อว่านะครับ มันอาจจะขายได้นะครับ ดูนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยกำลังแทงหลอดใบออกมานะครับ นี่เดี๋ยวพ่อพงจะทำการขุดนะครับ นี่นะครับพ่อพงจะใช้มีดนะครับ เขาเรียกว่าจิ้มไปเลยครับ นะครับ จะเอาไปลงกระถางนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ นี่ จะเอาไปลงกระถางไว้นะครับ นี่นะครับ นี่ จะเอาไปลงกระถาง นะครับหน่อเล็กก็มีหน่อใหญ่ก็มีนะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมครับนี่หน่อเล็กนะครับ นี่ หน่อเล็กๆนะครับ มันแตกหัวออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเอาไป ปลูก ใส่กระถางนะครับ นี่ครับ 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 จะลองเอาไปลงกระถางไว้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับผู้ชม พ่อพงจะเอาไปปลูกใส่กระถางนะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ คือหน่อที่เราจะเอาไปปลูกใส่กระถางเดี๋ยวตามพ่อพงไปปลูก ใส่กระถางบนดาดฟ้ากันต่อเลยนะครับ ครับทีนี้ก็พ่อพงจะพามาปลูกนี่ครับออดิบนะครับที่เราขุดมาแล้วนะครับมาปลูกกันต่อบนดาดฟ้าเลยนะครับเห็นไหมครับ ออดิบนะครับออดิบด่างนะครับด่างเหลืองนะครับนี่ใบเห็นไหมครับ เราจะมาทำการปลูกลงกระถางไว้นะครับเผื่อว่ามีคนสนใจอยากจะได้นะครับ อันดับแรกนะครับนี่ครับขุยมะพร้าวครับเป็นมะพร้าวสับลงรองก้นกระถางก่อนครับ แล้วก็นี่ครับดินนะครับดินนี้ก็จะเป็นดิน ผสมใบมะขามนะครับท่านผู้ชม เป็นดินผสมใบมะขาม ดินใต้ต้นมะขามนะครับ นี่เราใส่ไปเลยนะครับคราวนี้เราก็จะเอาออดิบลงไปเลยนะครับนี่เอาต้นใหญ่ๆลงไปเลยครับ นี่ใส่ นี่ครับ เอาต้นใหญ่ลงไปนะครับท่านผู้ชม นี่ แล้วก็เอาดินใส่ นะครับ นี่ครับ เอาดินใส่นี่ ปลูกออดิบนะครับ เอาดินใส่ เราเอาลงกระถางไว้นะครับเผื่อคน อยากได้นะครับ ตามมาเอาถึงบ้านนะครับเราก็จะได้มีออดิบให้เลยนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ปลูกเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราปลูกอีกหนึ่งต้นนะครับ นี่ครับ กระถางใบเล็กลงมานะครับ เอาดินใส่นะครับท่านผู้ชม นี่ แล้วก็ต้นนี้ใส่เลย นี่ ครับ ออดิบลงไปเลยครับ ต้นที่สอง เราก็ปลูกกันง่ายๆแบบนี้เลยครับ นี่ ใครอยากได้ก็มาเอาเลยนะครับที่บ้านนะครับ นี่ ออดิบนะครับ ออดิบด่างนะครับ มาดูกันนี้มาเอาต้นเล็กลงมาบ้าง ต้นเล็กลงมาเราก็จะใส่กระถางเล็กลงมา แล้วก็ใส่น้อยลงนะครับ นี่เอาดินใส่ นะครับ นี่ นะครับ นี่นะต้นเล็กลง ต้นนี้ รากเยอะๆครับ ดินกบ นี่นะครับ ต้นที่สาม นะครับ อีกหนึ่งต้นนะครับ ต้นกระถางเล็กนะครับ ใครอยากได้ก็มาเอานะครับที่บ้านพ่อพงนะครับ บ้านพ่อพงพอเพียง นี่ ต้นนี้ลงไป นี่นะ ใส่ดินลงไป นี่ครับ เหลืออยู่อีกสองสามต้น เดี๋ยวเราหาดินมาใส่ ตอนนี้ดินพ่อพงษ์หมดแล้ว เดี๋ยวพ่อพงษ์ไปขุดดินมาปลูกใหม่นะครับ อันนี้คือที่เราทำการปลูกแล้วนะครับ ออดิบใส่กระถางนะครับ นี่นะครับ คือออดิบนะครับ ที่พ่อพงษ์ได้ทำการลงกระถางไว้แล้วนะครับ นี่ อันนี้เราก็จะเก็บไว้บนดาดฟ้านะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ